หากพูดถึงการเดินทางในกรุงเทพและปริมณฑลคงหนีไม่พ้นการเดินทางโดยระบบขนส่งทางรางอย่างรถไฟและรถไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันได้มีการพัฒนาพื้นที่รองรับการให้บริการประชาชนหลายแห่ง หนึ่งในนั้นคือสถานีกลางบางซื่อ หรือมีชื่อที่ได้รับพระราชทานว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีรถไฟหลักตั้งอยู่ใจกลางศูนย์คมนาคมพหลโยธิน ในพื้นที่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครโดยถูกตั้งเป้าให้เป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของประเทศไทย ทดแทนสถานีรถไฟหัวลำโพง โดยเหลือเพียงสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม หากเปิดบริการครบทุกเส้นทางสถานีแห่งนี้ จะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางระบบรางที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย และของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.พัฒนาสถานีกลางบางซื่อโดยนำร่องสถานีอัจฉริยะ Smart Station ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี เต็มรูปแบบแห่งแรกในประเทศไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการ ห้าจี ได้จากที่นี่ เนื่องจากสถานีกลางบางซื่อจะเป็นศูนย์กลางแห่งการเดินทางทั้งทางบก ทางราง เชื่อมโยงไปถึงทางน้ำและทางอากาศค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสถานีรถไฟสุดไฮเทคกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้กันค่ะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ได้ให้การบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานได้จริง โดยให้ความสำคัญกับการยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนักเดินทาง รวมถึงเด็ก ผู้สูงอายุ และคนพิการ หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศ การรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ สร้างความสะดวกสบายในการเดินทางให้บริการข้อมูล ข่าวสาร และความบันเทิงในการเดินทาง ด้วยศักยภาพของเทคโนโลยี ห้าจี ที่จะช่วยยกระดับการบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศไทย จึงได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สดช.ในการพัฒนาสถานีอัจฉริยะให้มีบริการหุ่นยนต์ต้อนรับ รถเข็นอัจฉริยะ และระบบรักษาความปลอดภัยด้วยปัญญาประดิษฐ์ ด้วยการอาศัยระบบ ห้าจี เอ็ม อี ซี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมาตรฐานใหม่ในสถาปัตยกรรมเครือข่าย ห้าจี ที่ทำให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้ดีที่สุด ด้วยการประมวลผล การรับส่งข้อมูลระหว่างผู้ใช้งานและอุปกรณ์ที่สามารถทำได้โดยตรง มีความแม่นยำ รวดเร็ว และมีความปลอดภัยสูง โดย True ร่วมกับหัวเว่ยและสดช ได้ร่วมกันนำเทคโนโลยี ห้าจี เอ็ม อี ซี นี้มาใช้ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพื่อให้ประชาชนได้สัมผัสประสบการณ์เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เราอยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลการใช้เทคโนโลยี ห้าจี ที่นำมาพัฒนาระบบการอำนวยความสะดวกที่ล้ำหน้า ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสัญญาเสรีสุขนะครับ ตำแหน่งวิศวกรชำนาญการบริษัท True Corporation ครับ ก็ขณะนี้เราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุด ของประเทศไทยเลย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้นำระบบ ห้าจี เข้ามาใช้งานเต็มรูปแบบเป็นที่แห่งแรก เป็นระบบที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ใช้งานภายในสถานีกลางแห่งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ ซึ่ง ห้าจี ในกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้นะครับ เราจะมี สี่ ส่วนหลักๆที่สำคัญด้วยกันนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง หุ่นยนต์นำทางนะครับ สอง Smart Wheelchair นะครับ สาม ระบบ เอ็ม อี ซี นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Multi Access Edge Computing นะครับ สี่ ระบบ เอ ไอ ซี ซี ที วี นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็บริษัท True Corporation นะครับ ได้รับมอบหมายจากการรถไฟแห่งประเทศไทยมาพัฒนาแล้วก็นำ ห้าจี มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ส่วนแรกก็คือหุ่นยนต์นำทางนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์นำทางตัวนี้นะครับ ก็มีหน้าที่นำทางนะครับ ผู้รับบริการภายในสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยครับ เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำจุดจำหน่ายตั๋ว หรือทางเชื่อมรถไฟสายสีน้ำเงินหรือสายสีแดงนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยก็จะพานำทางผู้รับบริการไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ และที่สำคัญก็คือตัวหุ่นยนต์นี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว Smart Information ต่างๆนะครับ ก็จะทำการเชื่อมข้อมูล Database เดียวกันกับข้อมูลของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูเที่ยวเวลาเดินรถนะครับ รวมถึงสามารถที่จะซื้อตั๋วโดยสารได้ผ่านหน้าจอของหุ่นยนต์ได้เลยครับ ที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือตัว เอส อาร์ ที Smart Wheelchair นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่เรียกว่าเป็นรถเข็นอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ก็คือ Smart Wheelchair ตัวนี้นะครับ จะทำการช่วยเหลือ ผู้พิการหรือว่าผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะครับ ในการใช้งานในสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้ เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ต่างๆในสถานี แน่นอนครับบนรถวีลแชร์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมองเรื่องของ information ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ดูเที่ยวเวลาเดินรถรวมถึงสามารถที่จะซื้อตั๋วหรือว่าสำรองตั๋วกับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลย บริการหนึ่งที่สำคัญของ ห้าจี นะครับ ก็คือระบบ เมท หรือว่า Multi Edge Access Computing นะครับ ซึ่งระบบตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ระบบ ห้าจี ทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ทำให้ความเชื่อมต่อของหุ่นยนต์กับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่ามันก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยครับมีความลื่นไหล หนึ่งที่สำคัญก็คือเราได้นำระบบกล้องรักษาความปลอดภัยนะครับ หรือว่า เอ ไอ Security ซี ซี ที วี นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับกล้อง ซี ซี ที วี ภายในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้ การประมวลผลนะครับว่า บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่ดูแล้วมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่นะครับรวมถึงที่จะนำมาตรวจสอบบุคคลที่จะล่วงล้ำเข้าไปในเขตเดินรถไฟหรือว่าข้ามเส้นไปยังจุดอันตรายต่างๆรวมถึงผู้สนับสนุนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น partner ต่างๆของเราในส่วนของ True นะครับ True ได้มีการนำเทคโนโลยี ห้าจี ที่เป็น เอส เอ เต็มรูปแบบนะครับมาใช้ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้หุ่นยนต์ก็จะเป็นของบริษัทอุบดอยนะครับในส่วนของตัวระบบ ห้าจี ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญนั่นคือระบบ เมก นะครับซึ่งระบบ เมก ตัวนี้นะครับเราก็ได้ใช้ของ Huawei เข้ามาพัฒนาแล้วก็มาวิจัยร่วมกันสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบกล้องนะครับซึ่งตัวหุ่นยนต์นะครับจะมีกล้องหมด หก ตัวในการที่จะส่องผ่านรอบๆตัวหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้นะครับสามารถที่จะเก็บภาพข้อมูลการใช้งานหรือว่าผู้รับบริการภายในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้ได้ในการส่งข้อมูลไปประมวลผลว่ามีเหตุน่าสงสัยมีบุคคลน่าสงสัยที่อยู่มาปะปนกับผู้โดยสารปกติด้วยหรือไม่โดยใช้ Face Detection เป็นตัวช่วยในการค้นหาบุคคลต่างๆได้นะครับความแตกต่างคือเดิมเนี่ยเราไม่มีหุ่นยนต์หรือว่า Smart Device หรือว่า Smart Information ต่างๆให้บริการประชาชนเลยนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยเวลาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะต้องเดินมาสอบถามทาง Information มีระบบ ห้าจี แล้วครับเราก็นำ ห้าจี ที่เป็น use case ต่างๆนะครับมาช่วยให้ข้อมูลข่าวสารที่สะดวกและก็รวดเร็วให้กับประชาชนผู้รับบริการเนื่องจากว่าตัว Smart Wheelchair แล้วก็หุ่นยนต์นำทางนะครับเป็นระบบใหม่ประชาชนเองก็หรือว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยก็ให้ความสนใจที่จะเข้ามาเล่นและก็เข้ามาศึกษานะครับว่าหุ่นยนต์มีการใช้งานอย่างไรหุ่นยนต์มีการอำนวยความสะดวกให้เขาได้อย่างไรถึงผู้ปฏิบัติงานเองนะครับก็ในเมื่อมีหุ่นยนต์ช่วยในการให้ข้อมูลข่าวสารหุ่นยนต์ช่วยในการนำทางนั้นเนี่ยทำให้ภาระหรือว่าโหลดของผู้ปฏิบัติงานในการให้ข้อมูลข่าวสารก็ลดลง เมื่อเรามีระบบ ห้าจี นะครับแล้วก็วางระบบ Infrastructure ที่ยิ่งใหญ่แล้วมันที่จะนำประโยชน์ในการใช้งานต่างๆต่อยอดได้อีกมากมายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตู้ vending machine นะครับ ในการส่งข้อมูลไปยังร้านค้าหรือผู้เช่าต่างๆว่าสินค้ากำลังจะหมด สอง ในเรื่องของตัว Smart Meter นะครับตัว Smart Meter ก็อาจจะเป็นเรื่องของการนำซิมการ์ดนะครับ ห้าจี ไปใส่ในตัว Smart Meter ในการส่งข้อมูลการใช้งานมิเตอร์ไฟฟ้าให้ไปเก็บข้อมูลไว้ด้านในแล้วก็ออกบิลในการเรียกเก็บผู้เช่าในอนาคตได้นะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้นะครับก็เป็นความตั้งใจนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยและก็คณะกรรมการส่งเสริม ห้าจี แห่งชาตินะครับก็มีความที่จะส่งเสริมการใช้งาน ห้าจี ภายในประเทศไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ผลักดันเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยของเราดำเนินการเข้าสู่ ห้าจี อย่างเต็มรูปแบบได้แล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในอาเซียนนะครับผม
เห็นไหมล่ะคะ ว่าทั้งหุ่นยนต์ต้อนรับ เอส อาร์ ที Bot Smart Wheelchair เอ ไอ Security และ Multi Access Edge Computing ต่างก็เป็นส่วนสำคัญที่จะเข้ามาช่วยทำให้เกิดความสะดวกสบาย และสร้างความปลอดภัยในการใช้บริการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเครือข่าย True ห้าจี และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ล้ำสมัย จะช่วยยกระดับการบริการและความปลอดภัยอัจฉริยะ เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สะดวกสบาย รวดเร็ว และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนคนไทย ได้ใช้บริการ ห้าจี อย่างเท่าเทียม และทั่วถึงอีกด้วย ในอนาคตเราจะสามารถนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ประโยชน์ได้อีกหลายประการเป็นอย่างแน่นอนค่ะ